ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 20 มกราคม 2566 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการ ศึก มวยศึก <coughs> ช่อง JKN 18 นะครับประจำวันเสาร์ที่ 21 มกราคม 2566 ซึ่งจะทำการแข่งขันที่เวทีอตก 3 ในเวลา 17:30 น.นะครับ การวิเคราะห์วิจารณ์มวยชั้นเชิงมวยก่อนชกขึ้นทางช่อง YouTube ผมต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ ตั้งใจ วิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรไม่สามารถควบคุมได้นะครับหลังชั่งก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับนะเพราะว่าช่วงนี้นี่นักมวยนี่ก็หลังชั่งก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักกันพอสมควรนะครับ หากมวยที่ผมชี้ ตัวเล่นที่ตัวเชียร์ก่อนชั่งไม่รับการชูมือก็อย่าได้เสียกำลังใจครับผมก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกให้กับทุกท่านเป็นประจำอยู่แล้ว <coughs> ถ้าเกิดว่ามวยผิดก็คงจะว่าผมไม่ได้ด้วยนะครับเพราะผมไม่ได้บอกว่าเป็นมวยล้มมวยล็อกมวยยา มวยกรรมการมวยที่ไม่แพ้ได้แต่อย่างใดนะครับนะเป็นเพียงการเทียบเคียงชั้นเชิงมวยฝีมือมวยของนักมวยทั้งสองฝ่ายนะกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยและนำมา วิเคราะห์พินิจพิจารณาว่าใครน่าจะดีกว่าในความคิดเห็นของผมเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ต้องขอขอบคุณพักยก77ผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็ add ไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับ PAKYOK77 ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงการันตีในเรื่องของความยุติธรรมใช้ราคาเดียวกันกับในเวทีนะเพราะว่าผมพากมวยอยู่ในเวทีครับเปิดเข้าดูก็รู้ทันทีว่าเป็นราคาเดียวกันกับในเวทีจริงๆนะครับนะแล้วก็ในเรื่องของการดูแลสมาชิกก็ถือว่าเป็นการดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีมาโดยตลอด ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะครับนะเดินเข้าตู้แล้วรู้สึกว่ายังเป็นรองหรือว่า มีแต่คนจ้องจะลุ้นจะเชียร์อยู่กับเราประมาณนี้นะครับนะก็ถ้าเป็นสมาชิกผมนี่การันตีว่า เพื่อนๆในตู้นี่ให้ความเกรงใจอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าข้อมูลมวยนั้นไม่เป็นรองนะข้อมูลมวยก่อนชกผมการันตีเลยว่าชั่วโมงนี้นี่ข้อมูลมวยก่อนชกของผมนั้นไม่เป็นสองรองใครในสยามประเทศแล้วนะครับ <coughs> มวยหูผมพากเองนะครับผมพากคนเดียวก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ4วันเดือนละ 1,000 บาท นะถ้าใครจะฟังเสาร์อาทิตย์ก็ 1,000 บาทเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมเน้นมวยในเน้นเสาร์อาทิตย์นะครับเน้นภาคเสาร์อาทิตย์ส่วนวันพฤหัสศุกร์นี่สมาชิกเขาขอให้ภาคนะครับนะปกตินี่ผมก็ไม่ได้ภาคนะครับแต่ว่าสมาชิกเขาขอให้ช่วยภาคให้หน่อยนะก็เลยช่วยภาคให้นะครับแต่ว่าจริงๆนี่ก็ผมจะเน้นมวยจะภาคเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับนะเสาร์อาทิตย์นี่ถือว่า ลุ้นเชียร์กันเยอะนะครับทั่วทั้งประเทศเลยนะ พักยงพักยกอะไรนี่ก็ดูว่าเราจะสู้ได้นะครับเสาร์อาทิตย์นะครับส่วนวันธรรมดานี่เราจะเสียเปรียบพักยกนะครับ รายวันนะครับมวยหูรายวันก็วันละ200 บาทรายสัปดาห์ก็สัปดาห์ละ300 บาท ฟังเฉพาะวันอาทิตย์ วันเดียวต่อสัปดาห์นี่ก็เดือนละ600 บาทนะครับนะเดือนละ600 บาท รายเสียง400รายเสียง VIP ความไวระดับ 5G นี่ก็เดือนละ700 บาท ชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถสมัครผ่าน ID Line HappyBall 2016 กันได้เลยนะครับนะผมภาพมวยแบบนี้อย่างไรก็สามารถที่จะหาฟังได้ทางช่อง YouTube ของผมนะครับ สำหรับบริการใหม่ที่ตอนนี้คิดว่าน่าจะได้รับความนิยมเริ่มนะครับเริ่มได้รับความนิยมเพราะว่าเปิดขายไปแล้ว1สัปดาห์นะครับตอนนี้ก็ มีสมาชิกซื้อใบเขียวไปแล้ว15ท่านนะครับนะซื้อไปแล้ว15คน เมื่อวานใบเขียวผมนี่ก็ชนะ3แล้วก็แพ้1นะส่วนมากนี่จะอยู่ประมาณ3140นะครับก็พอทำใบเขียวขายนี่ผมการันตีเลยว่าข้อมูลมวยที่ลงในใบเขียว ที่ชี้ ตัวลุ้นตัวเชียร์หลังชั่งนี่การันตีเลยว่า คัดมาแล้วเป็นอย่างดีที่สุดแล้วนะครับนะคัดแล้วคัดอีกนะครับเพราะว่าผมขายใบเขียวนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลในใบเขียวนั้นจะต้องแน่นนะก็อยู่ประมาณสัก3140นะที่ผ่านมานะครับนะแล้วก็สัปดาห์นี้ก็พยายามที่จะทำใบเขียวให้ดีที่สุดนะครับ ใบเขียวนี่ก็เดือนละ300 บาทครับสมัครรับข้อมูลตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะรวม8ช่องต่อสัปดาห์เดือนละ300 บาทถือว่าคุ้มมากๆครับสำหรับ ท่านใดที่ต้องการข้อมูลมวยเด็ด ต้องการข้อมูลมวยหลังชั่งที่ผมชอบนะครับ ก็การันตีว่าได้ใบเขียวไปนี่ท่านมีตัวเล่นตัวลุ้นตัวเชียร์ก่อนที่ มวยจะชกอย่างแน่นอนนะครับนะสนใจก็สมัครผ่าน ID Line HappyBall 2016 ได้เลยทักผมมาได้เลยครับบอกว่าสมัครรับใบเขียวนี่ผมจะดูแลสมาชิกด้วยตัวเองนะ เพราะว่าบางครั้งบางคราวนี่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดว่าคุยกับผมโดยตรงนี่ก็ถือว่าก็จะได้รับข้อมูลที่ ต้องถือว่าที่เป็นความจริงที่สุดนะครับ ท่านใดเข้ามาฟังแล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมหนึ่งครั้งสำหรับคนทำงานจริงจังแล้วก็จริงใจกับทุกท่านนะครับนะข้อมูลมวยของผมนี่การันตีว่ามีที่มาที่ไปแล้วก็มีเหตุมีผลอธิบายแล้วก็มีสามารถที่จะ พิสูจน์ได้นะครับเพราะว่าผมเป็นมวยหูที่ เก็บข้อมูลสถิติของนักมวยด้วยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ต้องรอสถิติของใครไม่ต้องรอข้อมูลของใครครับ วันจันทร์วันอะไรนี่ผมก็ทุกวันแหละทุกช่องนะผมก็สามารถที่จะวิเคราะห์มวยได้เลยนะครับนะก็อย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่4นะแล้วก็มีมวย ชกถึง5คู่ครับคุณสำหรับช่องนี้นะครับผมก็วิเคราะห์ให้ทั้ง5คู่ด้วยนะครับแล้วก็จะลงให้ทั้ง5คู่ด้วยนะครับ คู่ที่1ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยอดแสนชัยสิทธิ์เสียการมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัด102ปอนด์นะ สำหรับรายการมวยนัดนี้นี่ผมต้องบอกก่อนว่าเป็นจัดมวยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับต้องบอกว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะเอามวยเก่าๆที่ไม่ค่อยได้ชกนะครับมาชกหลายคู่เลยนะก็คิดว่าน่าจะเอาไว้เคลื่อนไหวน่าจะเอามวยที่มวยเก่าๆที่ห่างหายจากเวทีมวยไปนานมาชกเคลื่อนไหวที่รายการนี้นะครับ สำหรับทางด้านฝ่ายแดง เพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยทรงมวยฝีมือบู๊บุญเข่าในครับลุกกับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นทั้งใน ชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับ <coughs> แล้วก็ทางด้านของเพชรสีแดงนี่ก็เคยชนะคู่ชกในวันนี้มาด้วยนะครับนะวันนั้นนี่ชนะด้วยเหลี่ยมนะเหลี่ยมหักล้มเททิ้งแล้วก็จังหวะ ขึ้นคอนี่ดูว่าจะขึ้นไวได้จะขึ้นไวกว่าแล้วก็คล้องคอกดคอตีกว่าแต่ว่าทรงมวยนี่ก็คู่ขี้สูสีนะก็ทางด้านคู่ชกนี่คาใจอ่ะก็เลยมาแก้มือกันโดยทันทีครับนะไม่ได้ฉีกคู่ไปไหนนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรสีแดงนี่อายุ15ปีสูง160จากปทุมธานีชกมวยมาทั้งหมดก็ประมาณสัก40กว่าครั้งนะครับนะเวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำนี่จะชกอยู่ประมาณสัก101ปอนด์ปี65นี่ชกไป6ครั้งชนะ5แล้วก็แพ้เพียงครั้งเดียวนะ แล้วก็ผลงานล่าสุดนี่ก็ชนะมา5ไฟต์ติดต่อกันเลยนะครับก็ถือว่าผลงานนั้นกำลังสดกำลังแรงมากๆครับชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว8ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก2ครั้งยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อน ก็เชื่อว่านัดนี้น่าจะยืนระยะครบ5ยกนะครับเคยชนะมาเมื่อวันที่6ธันวาที่ผ่านมานี่เองนะครับ6ธันวาปี65ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยอดแสนชัยศิษย์เสียการก็เป็นมวยขวารูปร่างจะสูงยาวได้ลอยนะทรงมวยฝีมือบู๊บุญเข่าในครับลูกกับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกแต่ว่าเดินเดินหยุดหยุดไม่ต่อเนื่องนะครับนะก็คือทำปล่อยๆมีเดินมีถอยอ่ะนะดูว่า ค่อนข้างที่จะยึกยึกยักยักหน่อยแต่ว่าถ้าประกบเข่าในได้นี่ก็ถือว่าตีได้เจ็บทีเดียวนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านยอดแสนชัยอายุ19ปีสูง163เซนก็คือสูงกว่า3เซนติเมตรจากชัยภูมิ เวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็100ปอนด์ปี65ชกไป6ครั้งนะครับแล้วก็ชนะ3แล้วก็แพ้3เป็นการแพ้นอก1ครั้งด้วยนะครับ ปีที่ผ่านมานะครับ ชกเวทีมวยเมืองกรุงนี่ก็ประมาณ10ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก2ครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อก1ครั้ง ผลงานนี่ก็แพ้มา2ไฟติดต่อกันแล้วนะครับนะเคยชกที่เวทีนี้มาแล้ว4ครั้งนะ ก็คือชกรายการมวยดีวิถีไทยนี่แหละ4ครั้งก็ชนะ2แล้วก็แพ้2ครั้งนะครับ มวยคู่นี้พอมาเจอกันที่ช่อง JKN นี้ผมรู้ว่าคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมา เพราะว่าเวทีมวยนั้น ติดกับแฟนมวยนะแล้วก็เป็นลักษณะวงกลมนะ พอเวทีเป็นลักษณะวงกลมนี่ใครลุ้นเชียร์แบบไหนราคาอะไรนี่ก็จะเห็นกันหมดเพราะฉะนั้นคู่นี้นี่จะเชียร์กันสนุกพลิกไปพลิกมาร้อยกว่าตลบแน่นอน เพราะว่าถ้าน้ำเงินทำได้นี่แดงนี่ก็ดูว่าจะแก้ไขยากแต่ยังไงผมเชื่อว่าทางด้านของฝ่ายแดงนั้น ออกนำก่อนนะครับนำมวยแบบนี้เราต้องเข้ามวยที่ออกนำก่อนแล้วก็มีราคาดีๆก็ออกตัวซื้อขายบางทุนกินสองข้างกันไปนะครับนะชี้ตัวชอบเปิดช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์ให้สัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในตัดสัดส่วนอยู่ที่ 55% เหตุที่ให้เห็นว่าทางด้านของ เพชรสีแดง ชนะมาแบบคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาร้อยกว่าตลบนั่นเองนะครับคู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเรนเจอร์ไฟเตอร์มวยไทยพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเจริญทรัพย์สินพักยก168เมื่อคู่นี้ชกกันพิกัด109ปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยประเภทเดินหน้าท้าชนเตะขาเจาะยางขว้างกระจกตะหมัดฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับนอกได้ก่อนแต่ว่าทรงมวยค่อนข้างที่จะเก้งก้างไปนิดนะแล้วก็ลูกหนักลูกแรงนี่ดูว่าจะ เป็นรองทางด้านของชกอยู่ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเรนเจอร์ไฟเตอร์มวยไทยชกเวทีมวยกรุงมา5ครั้ง ยังไม่เคยชนะน็อกใครมาก่อนแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครมาด้วยนะครับแต่ว่าผลงาน3ครั้งล่าสุดนี่ก็ถือว่าชนะมา3ไฟต์ติดต่อกันแล้วนะครับนั่นก็ถือว่าผลงานกำลังสดกำลังแรงเช่นกัน ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเจริญทรัพย์สินพักยก168ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างกำยำลั่นสานาตันเสียเปรียบช่วงชกเห็นชัดเจน ทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนบูสู้เดินเดิน5ยกเตะขาเจาะยางคว้ากระจก ลุ้นหล่นหลับนับน็อกได้ก่อน ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านเจริญทรัพย์นี่สูง162จากจังหวัดตากเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็110ปอนด์นะ ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว5ครั้งชนะน็อกคู่ชก4ครั้งและก็เคยแพ้คะแนนให้กับทางด้านของชก1ครั้งนะครับ เพราะว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยที่อาวุธมันหนักแรงแล้วก็ขยันออกอาวุธตลอดเกม มวยคู่นี้ก็ทางด้านของฝ่ายแดงจะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างแต่อาวุธมวยนั้นหนักความหนักแรงของอาวุธมวยนั้นเป็นรองทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าได้ทรงเดินแล้วก็ได้ความหนักแรงของอาวุธนะครับ พิจารณาแล้วให้ทางด้านของเจริญทรัพย์สินพักยก168มีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในตัดสัดส่วนอยู่ที่ 55% เหตุที่ให้มาเห็นว่ารูปร่างเสียเปรียบ พอสมควรนะครับนะถ้าเกิดว่าเอาไม่หล่นนี่ปลายๆนี่ก็อาจจะมียุบมีย่นได้นะครับแต่เชื่อว่ายังไงในมวยที่ขยันอาวุธที่เวทีแห่งนี้ต้องมีราคาออกตัวนำออกนำก่อน และก็สามารถที่ออกตัวได้ก่อนนะครับชี้ตัวชอบคนช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของเจริญทรัพย์สินพักยก168นะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงยอดเพชรงามรถสวยจ่าเจ็ดพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินออโต้พีเคคิง99นะครับมวยคู่นี้ชกกันพิกัด126ปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงยอดเพชรงามรถสวยจ่าเจ็ดก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างดูว่าจะได้เปรียบเล็กน้อยทรงมวยฝีมือบุบุญเข่าในครับรุกกับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านยอดเพชรงามปัจจุบันอายุ 21 ปีสูง 176 เซนติเมตรก็คือสูงกว่ามากเลยนะจากกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับเวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ 126 ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว 10 ครั้งนะก็เคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 3 ครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 3 ครั้งเช่นกันปี 65 นี่ก็ชกไปแล้ว 7 ครั้งก็ชนะ 2 ครั้งนะปี 65 ชก 7 ครั้งชนะเพียงแค่ 2 ครั้งนะครับเป็นการชนะน็อก 1 ครั้งแล้วก็เป็นการแพ้ถึง 5 ครั้งเลยนะเป็นการแพ้น็อกถึง 4 ครั้งด้วยนะครับเมื่อคู่นี้เดิมทีจะชกกันวันศุกร์ก็คือวันนี้นะครับนะแต่ว่าเลื่อนไปต่อยเอาในวันพรุ่งนี้ ในวันเสาร์ช่วงเย็นๆนะครับนะ สำหรับทางด้านของยอดเพชรงามนี่ประเภทโดนเตะขาเจาะยางต่อยหมัดฟันศอกนี่ไม่ได้นะครับโดนหนักๆแรงๆก็มีวูบวาบเรรวนชวนเสียแซ่ตลอดก็เลยแพ้น็อกมาโดยตลอดนะครับสำหรับทางด้านของยอดเพชรงาม ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินออโต้ PK คิง99นี่ก็ PK คิง99นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะเป็นรองทรงมวยก็ประเภทฝีมือบุบนเข่าในครับรู้กับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน ชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับเก่าเกมชกมานานผ่านมวยดีๆมาเยอะแต่ว่าหยุดหายไป2 ปีนะหยุดหายไป2 ปีแล้วก็กลับมาเคลื่อนไหวไป1 ครั้งก็วันนั้นก็แพ้คะแนนไปนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของออโต้ ปัจจุบันอายุ 22 ปีจากจังหวัดสระบุรีนะครับเวทน้ำหนักที่ชกก่อนหายไปใน 123 นะหายไป 2 ปีไม่ได้ชก 126 ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับนะชกครั้งล่าสุดก็เมื่อวันที่ 1 นะ วันที่ 1 เมษายน 64 ก่อนที่หายไปแล้วก็กลับมาเคลื่อนไหวไป 1 ครั้งนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว 35 ครั้งเคยแพ้น็อกให้แก่ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง 8 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 3 มากที่สุดแล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชก ในเวทีเมืองกรุง 8 ครั้งเช่นกันนะครับนับเป็นการชนะน็อกภายใน 3 ยกมากที่สุด อาวุธมวยที่ชนะน็อกคู่ชกมากที่สุดก็คือหมัดกับศอกนะครับนะหมัดกับศอก เพราะฉะนั้นมวยคู่นี้นี่โอกาสที่จะไม่ครบยกนี่ผมดูว่าเป็นไปได้สูงมากนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นี่ทางด้านฝ่ายแดงจะได้เปรียบในเรื่องของ รูปร่างที่สูงยาวกว่าแต่ว่าโดนหนักๆแรงๆก็มีสะดุ้งวูบวาบเรรวนชวนเสียวไส้แล้วก็แพ้น็อกง่ายตลอดส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เพิ่งจะกลับมาเคลื่อนไหวไป1 ครั้งสภาพร่างกายนี่ดูว่าจะเป็นรองแต่ว่ากระดูกมวยบมวยการผ่านมวยและก็หัวจิตหัวใจผมดูว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินดีกว่าผ่านของหนักของแข็งของแรงดีกว่าเลยให้สัดส่วนไปที่ทางด้านของออโต้ PK King 99มีสัดส่วนที่ชนะในนัดนี้ในแต่สัดส่วนอยู่ที่ 55% เหตุที่ให้ 5% เห็นว่าทางด้านของออโต้นั้นเพิ่งจะกลับมาเคลื่อนไหวไปเพียงครั้งเดียวนะครับหายไปนานเกือบ2 ปีเลยนะครับชี้ต่อชอบประช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของออโต้ PK King 99 โอกาสไม่ครบยกมีสูงมากครับของมวยคู่นี้นะครับ คู่ที่4ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงก้องกุลาสจ ออยนะสจออยปราจีนนะครับนะก้องกุลาสจจอยปราจีนพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินบิ๊กวันต้องคูบอลมวยคู่นี้ชกกันพิกัด133ปอนด์ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงก้องกุลาก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างจะสูงยาวได้เปรียบนะ รูปร่างจะสูงยาวแต่ว่าน่าจะเสียเปรียบช่วงชกด้วยนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือบุญเข่าในรุกรับได้เก็บการวุฒิของชกทำได้ดีมีทั้งนอกไปทางในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านก้องกุลานี่ก็ปัจจุบันอายุ 17 ปีสูง 172 เซนติเมตรจาก101เวทพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ประมาณสัก 129 130 ปอนด์นะนัดนี้มาชก 133 ปอนด์ถือว่าเสียเปรียบน้ำหนักของ ให้กับทางด้านของชกเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นมานะครับเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาแล้วก็ยังไม่เคยชกพิกัดนี้มาก่อน ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว10 ครั้งนะครับเคยชนะน็อกคู่ชก3 ครั้ง แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยเชื่อว่าทางด้านของฝ่ายแดงน่าจะอยู่ในระยะครบ5 ยกนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินบิ๊กวันต้องคูบอลนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวได้เปรียบเห็นชัดเจนนะทรงมวยฝีมือบูบุญเข่าในครับรุกรับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน ชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านบิ๊กวันต้องคูบอลปัจจุบันอายุ 21 ปีสูง 180 ก็คือสูงกว่าประมาณสัก8 เซนติเมตรจากบุรีรัมย์ เวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ประมาณสัก 134 135 ปอนด์นัดนี้ลดลงมาชกที่พิกัด 133 ปอนด์เชื่อว่ารูปร่างเนื้อตัวนี่จะสูงยาวใหญ่กว่าทางด้านของผู้ชกชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว 10 ครั้งเคยชนะน็อกผู้ชก 1 ครั้งและก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของผู้ชกในเวทีเมืองกรุง 2 ครั้งนะครับนะผลงานล่าสุดนี่ก็ชนะมา 2 ไฟต์ติดต่อกันแล้วนะครับ มวยคู่นี้นี่ก็คงจะคู่คี่สูสีในช่วงต้นๆนะเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่อาวุธมวยนี่หนักแรงแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนั้นเป็นมวยเข่านะครับนั่นเป็นมวยเข่าก็เป็นมวยเข่าที่ต้องบอกว่าฝีมือมวยวงนอกก็ดูว่า จะเป็นรองเล็กน้อยด้วยนะครับนะ กว่าจะเข้าตีเข่าได้นี่ก็คงจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งน่าจะประมาณสักยก3นะครับนะเพราะว่าต้นๆทางด้านของฝ่ายแดงนั้นเขาจัดจ้านอยู่แล้วนะครับน่าเสียบริการเสียงเชียร์แดงดีกว่านะครับนะเพราะว่ามีมวยหูชื่อดังมาคอย ค้ำอยู่ที่มุมมาคอยโยกมาคอยเชียร์อยู่นะครับส่วนทางด้านของฝ่ายนั้นเสียงเชียร์บริการเสียงเชียร์อะไรต่างๆก็รู้ว่าจะเป็นรองแต่อย่างไรก็ตามครับผมเองก็ยังชอบไปที่ด้านของบิ๊กวันต้องคูบอลนะครับ เหตุที่ชอบเนื่องจากว่าชกเวทใจกว่าแล้วก็เวลาประกบในในทางด้านของฝ่ายแดงจะไม่ชอบเข่าในนะเวลาประกบในในทางด้านของบิ๊กวันนี่จะห่มตีนะครับห่มตีเก่งแล้วก็ขวางหน้าจะซ้ายดันแทงนี่แรงลึกแล้วก็เจ็บด้วยนะครับดูว่าน่าจะ เบียดเอาชนะไปได้ด้วยวงในในยกท้ายๆให้สัดส่วนที่ทางด้านของบิ๊กวันจะชนะในนัดนี้ในอัตราส่วนอยู่ที่ 60% ชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของบิ๊กวันต้องคูบอลนะครับ คู่ที่5นะครับมวยช่องนี้นี่ก็จะถ่ายทอด5คู่นะผมก็วิเคราะห์ให้ทั้ง5คู่นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเพชรไทยแลนด์มราชภัฏสุรินทร์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรเมืองสวงศิษย์ปลายงาม เมื่อคู่นี้ก็ชกกัน125ปอนด์นะซึ่งเป็นคู่เอกของรายการนะครับก็ถือว่าเป็นคู่เอกพื้นๆนะครับนะเป็นคู่เอกพื้นๆยังไม่ใช่คู่เอกประเภทต้องร้องว้าวอะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะว่าเป็นคู่ที่5เป็นคู่เอกก็ต้องพากกันทั้ง5คู่แหละ สำหรับทางด้านของเพชรไทยแลนด์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะสูงยาว ทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับรุกกับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยจะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรไทยแลนด์นี่ก็ปัจจุบันอายุ 21 ปีสูง 170 จากจังหวัดสุรินทร์เวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ประมาณสัก 124 นัดนี้ชก 125 นะครับนะปี 65 นี่ก็ชกไปทั้งหมดถึง 11 ครั้งเลยนะปี 65 นี่ชกเยอะมากครับนะก็ชนะ 5 แล้วก็แพ้ 6 ครั้งชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว 50 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก 5 ครั้งนะครับเคยชนะน็อกคู่ชก 5 ครั้งในยกที่ 2 3 มากที่สุดเพราะว่ามีหมัดศอกที่อันตรายครับนะแล้วก็เคยแพ้น็อก 3 ครั้งในยกที่ 3 ในยกที่ 4 ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรเมืองสวงศิษย์ปลายงามนะครับนะเพชรเมืองสวงศิษย์ปลายงามนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้กับได้เก็บการรถทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านเพชรเมืองสวงศิษย์ปลายงามศิษย์ปลายงามปัจจุบันอายุ 24 ปีสูง 165 ก็ต่ำกว่า 5 เซนติเมตร จากกาฬสินธุ์นะครับเป็นพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ประมาณสัก 126 127 นัดนี้ชก 125 ก็ถือว่าบีบลงมาพอสมควรนะครับ แต่ว่าหายไปนานประมาณสัก 2 ปีได้นะครับนะ ก่อนที่จะหายไปนี่จะชกอยู่แค่ประมาณสัก 117 118 ปอนด์อ่ะ หายไปประมาณ 2 ปีก็กลับมาชกใหม่ก็ประมาณก็มาชก 125 ปอนด์ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาสักประมาณ 6-7 ปอนด์นะครับ ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสัก 50 ครั้ง เคยแพ้น็อกให้กับด้านของผู้ชกในเวทีเมืองกรุง 2 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 3 ทั้ง 2 ครั้ง เป็นการชนะน็อกนะชนะน็อกคู่ชก 2 ครั้งนี่ชนะคู่ชกยกที่ 3 ทั้ง 2 ครั้งเลยแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของผู้ชกในเวทีเมืองกรุง 7 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 3 4 มากที่สุดนะครับ เมื่อคู่นี้ก็คงจะคู่ขี้สูสีนะในช่วงต้นๆเพราะว่าทางด้านของฝ่ายมันก็ถือว่าเก่าเกมแต่ว่า สภาพร่างกายน่าจะเป็นอุปสรรคพอสมควรนะครับเพราะว่าทางด้านของเพชรเมืองสวงก็หายไปนานนะ ก็ถือว่าไปขุดมวยมาชกกันนะครับนะก็คงจะไม่มาเคลื่อนไหวถือว่าชกคู่เอกก็คงจะสู้กันสนุกในช่วงต้นๆแต่ว่าปลายๆผมยังดูว่าทางด้านของเพชรไทยแลนด์ซึ่งชกสม่ำเสมอกว่าสภาพร่างกายดีกว่าเพราะว่าปีที่แล้วในชกไปถึง 11 ครั้งเลย ให้สัดส่วนที่เด่นของเพชรไทยแลนด์มราชภัฏสุรินทร์จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 60% ชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรไทยแลนด์มราชภัฏสุรินทร์นะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง 5 คู่นะครับ 5 คู่สำหรับรายการ ของเสี่ยบอสนะ ช่อง JTN ถ่ายทอดในเวลา 17:30 น.ของวันเสาร์นะครับของวันเสาร์จากเวทีจิตเมืองนนท์นะครับ ก็มวย5คู่นี้ก็คิดว่าคงจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังช่างนะครับแต่ก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นหน้าที่ของมวยหูที่ท่านฟังอยู่นะครับน่าจะเป็นผู้รายงานอะไรต่างๆกันต่อไปนะครับนะส่วนตัวผมนี่ก็วิเคราะห์วิจารณ์ตามชั้นเชิงมวยนะชั้นเชิงมวยก็จะเป็นแบบนี้นะครับรูปมวยทรงมวยจะเป็นแบบนี้นะครับผิดถูกแบบไหนอย่างไรก็ หลังช่างรูปหรือว่ารูปเกมบนเวทีก็ว่ากันไปนะครับนะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ